ตัดไปทำคอนเทนต์อีกแล้วอ้าวลืมมัดผม ขออนุญาตเข้าสวนด้วยค่ะ ใช่อ่ะ ผู้ใด
เอาแม่ถือ
เมียหมู
นี่ไปยาวๆได้นะ
มา เข้าสวนอีกแล้ว ในคลิปเมื่อวานที่แม่รับทุเรียน
ลงมาแล้ว
แม่ไม่เห็นเลย ไม่เห็น เราก็เป็นคนที่ดูคลิปตัวเองหรอกเด้อเราเป็น FC ตัวเองนะ โอ้ยอย่างเท่หรือว่าคนมาตัดทุเรียนนี่
อ้าวไว้แล้วลวก
นี่ ผู้ติดตามยังหล่อเลยนี่ ผู้ติดตามโอ้ย ไปเร็ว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 หันกล้องไปทางนู้นดิเร็ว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  เร็วเร็วโอ้ยทุเรียนสวนใครก็สวยแท้วะ ฮะ ก็สวยแท้
โอ้เจ๊เขาจะเอาลงนะครับ
อ้าวแล้วแกทำไมมาตรงนี้ล่ะให้จะมาเย่อะไรเรา
เดี๋ยวผมไปคนเดียว
เดี๋ยวแม่ไปรับตรงนู้น
แม่หมูเป็นทางเอ้า
พร้อมยังพี่โอ
อะไร
เอา
เป็นผ่ามันเลยมันมีคน
นี่ครับ
อ่ะ ยังไง โอ้โห
เนี่ยนอน เอาคันนี้นะ
มันมีเวลาให้เราเตรียมตัว5 วินาทีนะ
ไม่ถึง
กี่วิ
วินึงอ่ะ
มีการค้างอยู่บนกิ่ง
นี่ไงคือต้องเอาใส่ปลายศอกเพราะฉะนั้น
ใครโทรมาตอนนี้โอ้ยเดี๋ยว
ช่วงนี้บ่ไหวเลยนะ แต่ไปใส่ศอกกลางศอก
ว้าว